สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะวันนี้เป็นวันที่ 5 ของสัปดาห์นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะ วันนี้นะคะครูมีนิทานมาให้เด็กๆฟังนะคะนิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าป๋องแป๋งไม่ยอมนอนนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ ป๋องแป๋งไม่อยากนอนกอดหมอนไม่ยอมหลับแม่ครับไม่ง่วงครับนอนหลับเถอะคนดี ป๋องแป๋งหลับนะนะหลับแม่ครับหนูปวดฉี่ หนูอยากกอดพี่หมีจะได้ฝันดีแล้วก็หลับไว ป๋องแป๋งหลับนะหลับพ่อครับเปิดไฟได้ไหม หนูขอผ้าห่มผืนใหญ่จะได้หลับได้นานๆ ป๋องแป๋งหลับนะหลับพ่อครับเล่านิทานหนูอยากให้พ่ออ่านเรื่องเมื่อวานอีกที ป๋องแป๋งเปิดหนังสือตาเริ่มปือง่วงเต็มที นอนหลับนะคนดีเวลานี้ควรเข้านอนป๋องแป๋งห่มผ้าหนา นอนแนบหน้า กับหมอน ลมพัดเย็นอ่อนๆป๋องแป๋งนอนหลับตา หลับตาหลับตาหลับตา จบแล้วนะคะนิทานเรื่องป๋องแป๋ง ไม่ยอมนอน ต่อไปนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพกลางวันและกลางคืนตามจินตนาการและระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมประเมินผลงานของตัวเองเขียนชื่อและชั้นด้านบนทุกครั้งที่ครูสั่งให้ทำงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะวันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่15นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บออกทอบททออีทีไม่เอกที่บทที่15สรอสระออุอุสระอุบทที่15สระอุตัวหนังสือสีฟ้านะคะตอตออุอุกอกตออุกตุมอไอไมไม่โทไม้ตอรออีตีตออุกตุกไม่ตีตุกตอตออาอาตออาตา ตุกกะตา อ่านเป็นคำนะคะ ตออุกตุกไม่ตีตุกตออาตาตุกกะตา คำที่ 1 หลังรูปภาพนะคะ จออุจุ ดออุดุ ผออุผุ พออุพุ ยออุงอยุง ลออุงอลุง ขออุงอถุง กออุงอกุงไม่โทกุ้ง มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม ตออุกอตุกไม่ตีตุก ตออาตา ตุ๊กกะตา อ่านเป็นคำนะคะ จุ ดุ ผุ พุ ยุง ลุง ถุง กุ้ง แมงมุม ตุ๊กตา ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีชมพูขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาทำสองหน้านะคะ หน้าแรกให้กากบาททับภาพที่เหมือนกัน หน้าที่2ให้โยงเส้นจับคู่ทับภาพที่เหมือนกัน เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพและเขียนชื่อด้านล่างทุกครั้งที่ทำงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ 6 ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาทำหน้าที่ 23 นะคะ ลบจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง โดยวิธีการลบจำนวนเราจะใช้การยืมในหลักหน่วยไปยืมหลักสิบที่อยู่ด้านหน้านะคะ ยืมแสดงว่าตัวที่อยู่ในหลักหน่วยมันจะต้องน้อยลงไป ตัวที่อยู่ในหลักหน่วยเมื่อยืมหลักสิบมา ตัวที่อยู่ในหลักหน่วยจะมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวที่หลักสิบมันจะน้อยลง แล้วทีนี้เวลาที่เรามาลบจำนวน เราจะลบจำนวนหลักที่อยู่ด้านบนจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วย จะมี2จำนวน ส่วนด้านล่างจะมีแค่หลักหน่วยหลักเดียว ถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ